โอเคทุกคนวันนี้ก็ สวัสดีทุกคนก็ได้ครับผมวันนี้กลับมาอยู่ผมกวงแล้วก็เกมเศรษฐียังไงเล่านะผมครับวันนี้อีเวนต์ซ้อนของอีเวนต์จี้นะผมมาแล้วนะสำหรับอีเวนต์ตัวละครนะฮะเป็นตัวละครเล่นหลังทั้งหมด4ตัวในกันนะครับ ใช่วันนี้มาทั้งหมด4ตัวอ่ะนี่ไงที่ดู spoil เลยฮะตรงนี้มีทั้งหมด4ตัวละครด้วยกันนะก็คือ คีมุนฮารายองไกอาแล้วก็ ลิลลี่นะครับผมทั้งหมด4ตัวด้วยกันนะมานี่ทุกคนจะรู้ skill คร่าวๆกันแล้วเนาะว่า skill ของแต่ละตัวมีอะไรกันบ้างนะผมเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าเนาะไป อีเวนต์การมาอีเวนต์ของอีเวนต์นี้คือการหา เปิดแพ็คพันแพ็คดองนะผมเปิดหาการ์ด A นะผมการ์ด A เป็นการ์ด A ทั้งหมด2ใบแล้วมาสุ่มในแพ็คนี้นะผมเป็นแพ็ค3ใบนะเป็นแพ็คการันตีปุ๊บนี่โดยที่ในแพ็คนี้ก็จะมี S S และ S บวกนะผมแล้วก็ ตัว Evolution นะผมเต็มไปหมดเลยมีทุกตัวเลยฮะ ทุกตัวเลยนี่ไงนี่ คามาเอล่านี่นี่นี่เต็มไปหมดเลยนะผมมีตัวทุกตัวเลยนะจริงๆที่ทุกคน สามารถสรรหาได้นะผมในที่ทั้งหมดเนี้ยมันจะมีหมด4แพ็ค คนทุกคนอยากได้อะไรครับผม ถ้าอยากได้คีมุนก็เปิดแพ็คที่มีหน้าคีมุนเนี่ยเปิดอันนี้ถ้าเปิดอันเนี้ยก็จะมี 10% ของคีมุนที่จะออกสูงขึ้น ถ้าจะเอาของลิลลี่ก็ต้องเปิดแพ็คที่มีหน้าลิลลี่นะผมก็ทำให้เปอร์เซ็นต์การ drop ลิลลี่สูงขึ้นเปอร์เซ็นต์มันจะโดดกว่าปกติ ถ้าเป็นไกอาก็นี่แพ็คล่างสุดถ้าเป็นไฮยองก็แพ็ค นี่แพ็คกลางนี้ใช่แต่ถ้าจะให้ลุ้นจริงๆนะ ก็เนาะคีมุนเนาะครับผม ส่วนแพ็คข้างล่างนี้ก็คือแพ็คเติมนะของใครที่ เป็นพวก ไม่อยากลุ้นนะเติมดีกว่าอะไรเงี้ยก็สามารถเติมได้นะโดยราคาสงนราคาอยู่ที่6ใบนี้จะอยู่ที่มาดูหน่อยสิเราก็อัดมาช้าแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย น่าจะไม่นี่ไงนี่เจอแล้วนะผมแพ็ค อยู่ที่ผมอยู่ที่ราคาละ 3,196.45 บาทนะผมด้วยกันนั่นเองนะผมในแพ็คหนึ่งใช่อันนี้คือ2ใบถ้าคุณต้องการ ปิดตัวละครคุณต้องใช้6ใบนั่นหมายถึงเราต้องเติมแพ็คเนี่ย3แพ็ค ก็อาตีกลมๆว่า 3,200 นะผมก็ 9,600 ใช่ 9,600 บาทคุณจะปิดตัวละครเลยแน่ๆ1ตัวครับผมเลือกได้เรา1ตัว จะได้ตัวไหนเลือกครับแต่แนะนำนะถ้าจะขนาดนั้นอย่าเลยดีกว่าเนาะ <laughs> จะเอาเงิน 9,000 มาเล่นแบบนี้นะผมช่วงนี้หาเงินยากเนาะโอเคส่วนแพ็คล่างนี้ก็คือ ถ้าใครที่ หาเอไม่ได้เลยแล้วแบบเปิด ในแพ็คพันเนี่ยก็ไม่คิดจะไม่น่าจะได้ชัวร์เลยอะไรเงี้ย ก็ มาเปิดตรงนี้ได้นะผมตรงนี้ก็จะเป็นแพ็ค แบบนี้เลยแพ็คเหมือนกับแพ็คนี้แหละเนี่ยมีของเหมือนกันเลยนะผมนะเหมือนกันเลยอันนี้ ก็คือจะเพิ่มโอกาสของคีมุน900นะผมไป300ก็ลุ้นดูนะครับผมเปอร์เซ็นต์เท่ากันเป๊ะๆทุกแพ็คนะครับ แล้วก็อันนี้เพิ่มโอกาสของคีมุนอันนี้เพิ่มโอกาสของฮายองนะผมอันนี้เพิ่มโอกาสของลิลี่นี่เพิ่มโอกาสของไกอา เท่ากัน900เพชรใบละ300ไม่คุ้มนะครับผมอย่าเนาะอย่าเนาะ แล้วก็ข้างล่างครับผมคือ costume นั่นเอง costume ก็คือเอาง่ายๆว่า มันก็เหมือนเดิมอะมันก็เหมือนเดิมแหละนะก็คือเราไปเปิดแพ็คพันตรงนี้นะผมแพ็คพันที่ถัดจากแพ็คดอกอะแพ็ค240เพชรเนี่ยมันจะมีแพ็คหนึ่งที่อยู่ระหว่าง30,000ทองกับ240เพชรเนี่ยไอแพ็คเนี่ย1,000เพชรอันเนี้ยสุ่มแพ็คนี้เท่านั้นนะผมย้ำว่าเท่าแพ็คนี้เท่านั้น ไปสุ่มแพ็คหน้าสุด ไม่ได้นะครับผมมันจะไม่มีสิทธิ์ออกเลยนะครับไม่ใช่ว่าไปสุ่มแพ็คหน้าสุดแล้วแบบเอ้ยทำไมแพ็คไอ้การ์ด S มันไม่ออกหรือว่าอะไรเงี้ยก็ไม่แปลกครับผมเพราะมันไม่มีเนาะต้องสุ่มอันนี้เท่านั้นนะครับโดยที่เราต้องเก็บ มาเอา S เนี่ยเก็บ max 5ใบนะผมแล้วก็จะปิดชุดเลย1ชุดสามารถเลือกได้ก็มี กีมุนนะครับมี ฮายองมีไกอาไกอา1และ2นะครับผมแล้วก็ลิลลี่นะครับไกอามี2ชุด อ่ะเดี๋ยวบอกของไกอาแล้วกันของไกอาเนี่ยชุดแรกเนี่ยจะเป็น รองเท้านินจาคือมีโอกาส 40% เมื่อก่อสร้างมีโอกาสกลับเมืองนะผมไม่ออก65ข้างล่างมันคือฝ่ายตรงข้ามลงที่เมืองเรามีโอกาส 85% ติด debuff กุหลาบนะครับผมอันที่2ก็เป็น เมื่อฝ่ายตรงข้าม warp มีโอกาส 55% ที่จะทำการ teleport ฝ่ายตรงข้ามมาหาเราคือดึงฝ่ายตรงข้ามหาตัวเรานะครับผม จาก warp นั่นเอง นั่นแหละต่างกันตรงนี้นะครับแล้วก็ชุดที่เหลือก็เหมือนเดิมเป๊ะๆโอเคไหมอ่ะส่วนคอของจี้นะผมยังอยู่นะฮะใครที่อยากทำนะผมสามารถทำได้นะครับ แล้วก็ข้างล่างนี้อีเวนต์มา อีเวนต์ข้างล่างนี้คือการส่งใบ clover นะผมส่งใบ clover ทุกชนิดนะครับผมก็จะได้เพชรด้วยเนาะแล้วก็ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าทางรับในช่องจี้นี้ได้เพชรด้วยนะ เดี๋ยวผมขอลองดูนะฮะ ได้ปะ เว้ยอะไรไม่รู้เนี่ย ขอดูสิไม่ใช่เว้ย เขาบอกว่าให้รับทำการรับใบ clover ทั้งหมด2ใบ ใบ clover 2ชั่วโมงเอ๊ะ แต่ว่าเป็นการส่งใบ clover นะผมคือใครมีเพื่อนที่สามารถส่งใบ clover ได้ก็ส่งนะฮะหรือถ้าใครมีครอบครัวนะผมก็มาส่ง ใบ clover ในครอบครัวได้นะครับนี่กดตรงนี้กดตรงที่บอร์ดนะครับผมตรงใกล้ๆกับกระจกนะแล้วก็ กดปุ่มนี้ครับผมปุ่มม่วงๆปุ่มใหญ่ๆม่วงๆนะกดไปเลยปั๊บ โอ้มีคนกำลังเล่นอยู่เลยเนี่ย น่าเข้าไปส่องจริงนี่ครับมันคือส่งใบ clover ไปเสร็จแล้วนะเมื่อกี้มันค้างหน่อยนะ โอเคผมน่าจะเสร็จ quest แล้วเนาะไปดูซิใช่ไหมอันนี้น่าจะได้นะผมก็ส่งใบ clover ผมจะส่งอย่างนี้แหละ เชฟปิ้งไม่ผ่านเว้ยเฮ้ยเอาง่ายครับมันคือการส่งใบ clover นะผมถ้าใครที่ทำแล้วสำเร็จก็บอกด้วยกันเนาะโอเคไหมโอเค ส่วนอีเวนต์นี้ ผมก็ลองเปิดไปแล้วนะผมเห็นที่หน้าจอไหมเห็นหน้าจอไหม นี่แหละผลพวงความสำเร็จนะผมไม่ได้เสียเพชรเลยนะอันนี้คือยังไม่ได้เสียเพชรเลยอย่างที่เห็นก็คือแพ็ค500มันยังเป็น500อยู่นะครับผมไปเปิดของฟรีมานะที่มันจะหมดอายุเนี่ยก็ได้มา6ใบนะครับได้การ์ด A มา6ใบ สิ่งที่เกิดขึ้นผมก็เปิดไปปกติผมก็เปิดที่แพ็คคีมูลแล้วเนาะแบบไม่รู้จะเปิดแพ็คไหนดีเพราะตัวละครมันก็มีหมดแล้วครบทุกตัวเลย4ตัวเนี่ยครบเลย4ตัวไกอาก็มี ลิลลี่ก็มีฮารายองก็มีแล้วก็คีมุนก็มีครบแล้วนะผมก็เลย เอาอะไรดีนะอะไรดีนะก็เลยเปิดไอ้นี่เลยแล้วกันนะผมแล้วเปิดออกมาก็สภาพนี้แหละอย่างที่คนหนึ่ง ใช่ก็ได้ delete มาเฮ้ยแบบตกใจมากแต่ผมได้ delete มาแล้วก็ สิ่งที่น่าตกใจอีกอย่างหนึ่งคือ ตรง rate เฉยนะผมตรง rate เฉยแบบ อยู่ดีๆก็ให้มาเฉยเลยแบบ ว่า the fuck เนี่ยเห็นไหมเห็นอะไรแปลกๆผมมีคีมูล2ตัว ใช่ครับผมคือคีมูลออกนะฮะในแพ็คนี้ เปิดไปรอบที่3อ่ะคือใบที่ ครั้งแรกเปิดได้ ดีออนไอไดลิสใช่ไหมแล้วเปิดไปอีกรอบหนึ่งไม่ได้อะไรได้อาร์เทมิส S บวกมา เปิดรอบที่3ได้คีมุนโอ้โหพระเจ้า แล้วเปิดอีกรอบนึงก็ไม่ได้อะไรแล้วผมเละ <laughs> เฮ้ยแบบตกใจมากสำหรับอีเวนต์นี้นี่คือกีดการ์ดนะผมเสียงอาจจะดูเหี่ยวๆแต่ไม่ใช่อะไร คือเปิดบนรถไฟฟ้าแล้วแบบเปิดแล้วแบบได้แบบช็อกมากตอนนั้นน่ะคือตัวแข็งเลยบอกเลย มาเดี๋ยวเปิดในนี้สิได้2ใบอ่ะเศร้าเนาะได้แอมเบอร์มาด้วย เศร้าใจเนาะเดี๋ยวผมเปิดแพ็คอื่นดีกว่าเนาะอ่ะเดี๋ยวแพ็คล่างสิ โจโอก็ได้ลิโกลิกะลิกะลิโก ลิโกใช่ลิโกมาก็ครบแล้วนะผมเดี๋ยว หมดแล้วสำหรับอีเวนต์ก็มีแค่นี้แหละผมก็แค่อยากพูดไปเรื่อยนะผมก็เลย มีแค่นี้เลยจริงๆนะครับอ๋ออัตราการ drop ใช่ไหมทุกคนอยากดูไหม ดูผมจะให้ทุกคนดูนะถึงทุกคนไม่อยากผมก็จะให้ดู <laughs> ดูซะ ดูเข้าไปซะฉันจะให้แกดูยังไงล่ะ โอเคมาเปิดกันนะฮะ ไปเลื่อนไปเลื่อนไปไหนสี อะไรเนี่ยโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่หรอเนาะ อันไหนอ่ะ สักครู่นะทุกคน โอเคอันนี้คือการตอบอัตราการ drop การ์ด A นะผมไออีเวนต์ ในแพ็คพันจะมีโอกาส 22.25% ในแพ็คพันในแพ็คดองผมจะอยู่ที่ 1.78% ก็โอ้ในแพ็คทองนะผมจะอยู่ที่ 0.0370% แล้วก็ในแพ็คนะผมอันนี้น่าจะเป็นอันนี้เป็นแพ็คคีมุนนะครับผม แพ็คคีมุนก็จะมีนี่อัตราการ drop ตามนี้นะผมอัตราการ drop ตัว Evolution จะอยู่ที่ นี่จะอยู่ที่นี่ 0.03% เอาจริง <laughs> แล้วก็ เอ๊ะอันนี้ 0.7 คีมุนไม่ใช่เหรออันนี้แพ็คคีมุนนะผม เอาง่ายว่าอัตราการ drop อยู่ที่ 0.03 นะครับประมาณนั้นแล้วก็อัตราการ drop ของตัวละครที่ อยู่หน้าตู้นะผมจะอยู่ที่ 0.7 ใช่ปะน่าจะใช่นะใช่อยู่ที่ 0.7 นะผมอัตราการ drop ของตัวที่อยู่หน้าแพ็คอะไอเพิ่ม odds up อะอันนั้นจะอยู่ที่ 0.7 ส่วนไอที่เหลือ 0.03 จบเพราะว่าทุกแพ็คเหมือนกันนะเหมือนกันได้เลยไอที่เยอะสุดก็คือการ์ด S ธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่ 2.2857% นะผมโอเคจบแล้วอันนี้จบแล้วจริงๆคือ ก็นะผมในความคิดเห็นส่วนตัวนะอ่ะเข้าช่วงนี้ได้ อ่ะโอเค อยู่ในช่วงนี้นะผมก็คือ ทำผมว่าถ้าจะให้ผมบอกนะคือ อย่าใช้เพชรนะผมย้ำเลยนะอย่าใช้เพชร500ได้แต่อย่าใช้เพชรมากกว่านี้ให้แค่500พอ ไม่ต้องหาเพิ่มเพราะว่าอีเวนต์แบบนี้มันเป็นอีเวนต์สุ่มดวงมากๆคือผมรอบเนี้ยถ้าไม่ได้แบบดวงจี๊ดจ๊าดจริงๆนี่คือไม่ได้แน่ๆสำหรับไดลิทนะผมดีลิทเนี่ย ไม่ได้ชัวร์ๆแล้วก็คีมูนิกตัวนึงนี่ไม่ได้แน่ๆ เพราะว่าปกติผมเปิดมาตลอดมันไม่ได้เลยด้วยคือไม่เทะผมเสียเพชรไปบางครั้งประมาณ 3,000 4,000 นี่ก็ไม่ได้เลยเหมือนกันฉะนั้นอย่าทำนะผมอย่าใช้เพชรเด็ดขาดใช้ของดองที่มีนะครับผมที่มันเหลือๆเนี่ยผมก็ใช้ของดองที่มันเหลือๆเนี่ย แบบภายในเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมใช้ของดองพวกนี้ออกหมดเลย ที่มันมีเวลาประมาณ1อาทิตย์เนี่ยใช้ไปเลย ยังไงก็ดองไม่ทัน ก็เลยใช้ไปเลยนะครับผม ก็เลยใช้ไปแล้วมันก็เปิดมามันก็ได้ แบบนี้ทุกคนต้องทำแบบนี้นะครับผมแล้วก็ไม่ต้องไปแตะลูกอมดาวแล้วก็เพชรห้ามแตะเด็ดขาดเข้าใจไหมกับอีเวนต์แบบนี้เพราะมันเป็นอีเวนต์สุ่มมันเป็นอีเวนต์ดวงที่ บางคนเนี่ยหมดไปเยอะก็ยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับผมใช่บางคนหมดไป 2-3 หมื่นเนี่ยยังไม่ได้เลยนะผมมีประกาศในกลุ่มเต็มไปหมดนะครับจะไปดูแต่คนที่เขาเปิดได้นะผมดูคนที่เขาไม่ได้บ้างนะครับเพราะว่าก็มีคนที่ไม่ได้ประมาณหนึ่งเหมือนกันแล้วเขาก็หมดไปเยอะบางคนก็หมดไปแทบจะล้มละลายก็ไม่ได้อะไรสักอย่างเลยนะผมฉะนั้นก็ แนะนำว่าอีเวนต์แบบนี้ ข้ามได้ข้ามนะผมคืออย่าเพิ่งทำเนาะทำได้คือเอาของดองมาเปิดเล่นหรือของที่เราไม่ได้เสียเงินหรือไม่ได้เสียเพชรหรือเสียร่วมดาวเนี่ยเอามาเปิดดู ใช่เปิดไปนะผมเดี๋ยวสักวันมันก็เป็นของเราใช่แล้ววันนี้ก็เป็นของผมนะฉะนั้นอย่าอิจฉาผมนะแต่อิจฉาก็ได้อิจฉาได้อิจฉาได้จริงๆแหละแต่ว่า อย่างที่บอกว่าต้องใจเย็นต้องใจเย็นนะครับผมโอเคโอเคถ้าอยากจะใช้จริงๆเพชรในมือมันร้อนเหลือเกินเนี่ย อีเวนจี้นะผมย้ำอีเวนจี้เนาะอีเวนจี้เนี่ยควรนะครับอีเวนจี้นี้ผมขอแนะนำเป็นตัวนี้ เป็นตัวนี้เลยเพราะตัวนี้ดี ได้ทั้งขุดเมืองได้ตรงนี้ยกเว้นข้ามทางยกเว้นข้ามทางแล้วไปไหนก็ได้ด้วยแล้วก็ดูคูณแบบดีมากนะผมจีทีนี้ นะครับถ้าจะใช้จริงๆ จีทีนี้แต่ถ้าจะให้แนะนำจริงๆ เก็บไปรอตัวละครประจำเดือนดีกว่าเพราะตัวละครประจำเดือนเนี่ยมันจะมาในอีก 2-3 อีเวนต์หน้าข้างหน้านี่แหละเพราะอีเวนต์เนี้ยมันจะหมดวันที่24นะผมตาม พร้อมกับที่มาก่อนหน้านั้นเลยนะผมก็คือ นี่อันนี้ก็หมดวันที่ไหน24นะผมอันนี้ก็หมดวันที่ไหน24เหมือนกันนะผมทั้งคู่24เหมือนกันเท่ากับว่าอีเวนต์ถัดไปเนี่ย มันจะมีเปอร์เซ็นต์คือจะเป็นจี้อีกรอบหนึ่ง ถ้าเป็นจี้อีกรอบหนึ่งเนี่ย ถัดไปก็จะเป็นการ์ดเลยนะครับผมก็คืออีกประมาณเนาะอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันก็จะเป็นการ์ด ใช่ฉะนั้นก็มันจะเป็นการ์ดแน่นอนว่าจะเป็นการ์ดประจำเดือนนะครับผมฉะนั้นก็ถ้าจะเก็บก็คือเก็บไปรอการ์ดประจำเดือนแต่ว่าถ้า มันไม่ใช่อย่างที่เราคิด แล้วถัดไปมันเป็นอีเวนต์ตัวละครก็ มันจะเป็นถัดไปมันจะเป็นอีเวนต์จี้พอเป็นอีเวนต์จี้มันก็ถัดไปถึงจะเป็นตัวละครอีกรอบหนึ่งก็คือจะเสียเวลามากกว่าเดิมนะครับผมเพราะ ถัดไปมันเป็นอีเวนต์ตัวละครใช่ไหมพอจบอีเวนต์ตัวละครในรอบถัดไปคือหลังจากวันที่24ไปอ่ะ ไม่รู้จบอะไรอาจจะสมมติว่า27ก็ได้ จบวันที่27แล้วอีเวนต์จี้เข้ามาอีกรอบหนึ่ง มัน27อาจจะไปจบออกมาวันที่7ที่8เดือนหน้าใช่ประมาณนั้นแหละหรือวันที่9เดือนหน้าประมาณเนี้ย ในระหว่างนั้นเนี่ยมันจะต้องรออีกประมาณ27 28 29 30เอ้ย27 28 1 2ประมาณ 3-4ประมาณ 3-4 การ์ดถึงจะเข้านะครับผมประมาณนั่นแหละ ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเสียเวลาหน่อย ก็ต้องเก็บรอของดีๆนะผมถ้าเกิดว่าถัดไปข้างหน้าเป็นอีเวนต์ตัวละครก็คือต้องเอาของดองที่มีที่มันใกล้หมดอายุใช้ไปเลยนะครับ ใช่มันจะมี2 step ด้วยกันคือถ้าถัดไปเป็นอีเวนต์จี้ ถ้าถัดไปเป็นจี้ก็จะดีมันก็ถัดไปมันจะการตัวละครเลยก็คือหลังจากจบวันที่24อาจจะจบวันที่27ก็จะเป็นตัวละครเลยมันก็จะดีแต่ถ้ามันเป็นตัวละครขึ้นมามันก็จะเสียเวลามากกว่าเดิมนะผมโดนดัดหลังมาบ่อยโอเคปะโอเค มันจะประมาณนี้แหละนะครับผม ที่เน้นย้ำให้ทุกคนไปทำตัวละครประจำเดือนเพราะว่า ตัวละครประจำเดือนเนี่ยมันอาจจะอย่างที่คนทุกคนคิดก็คือมันอาจจะทำแบบนี้นี่ก็คือเปิดจากเอา S เนี่ยใช่ไหมเอา S เนี่ยมาเปิด เอา S มารวมแล้วก็ทำให้เป็น S บวกแล้วก็เอาค่อยๆตีกันไปขึ้นเป็น evolution ก็ได้อ่ะใช่มันก็ทำได้ครับผมแต่ทีเนี้ยมันเสียทรัพยากรเยอะเนาะในความหมายคือมันเสียทรัพยากรเยอะมากมันทำให้ทรัพยากรที่เราต้องใช้คือเงินเนี่ยมันหายไปเยอะแล้วก็เราต้องใช้คือวัตถุดิบที่จะมากินกับมันด้วยมันเยอะ ฉะนั้นเนี่ยมันเปลืองมากถ้าเกิดว่าจะทำในตัวในอีเวนต์ได้เนี่ยทำในอีเวนต์ดีกว่านะครับผมเพราะในอีเวนต์เนี่ยมันจะถูกกว่าเพราะว่ามันมีเวลาให้เราได้ดองของทำของนู่นนี่นั่นนานมาก ฉะนั้นเนี่ยทำในอีเวนต์ดีกว่าเนาะโอเคอันนี้คือที่ผมจะคำนวณให้ได้แล้วก็อันนี้ได้เดี๋ยวผมมาทำคลิปอีกแยกคลิปนึงดีกว่าคือคลิปสอนที่ เก็บเพชรยังไงให้อยู่นะครับผมอันนี้คือ step ของผมแล้วก็ที่ผมใช้ในการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟเกาหลีมาตั้งแต่ เล่นตั้งแต่แรกเราจนมาถึงตอนนี้ก็ใช้วิธีนี้แล้วผมก็อยู่มาถึงตอนนี้ก็ใช้วิธีนี้ถึงแม้ว่าเพชรจะไม่ได้มีเยอะแต่ก็ทำตัวละครประจำเดือนได้ทุกตัวนะครับผมจำว่าทุกตัวนะฮะ จะมีแค่บางอีเวนท์ที่ไม่ปิดอย่างฮารายองที่มาต้องมานั่งทำทองแล้วก็หมดทองเยอะสุดๆก็ยังเศร้านะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะโอเคคลิปนี้นานแล้วเดี๋ยวไปกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับไปละบ๊ายบาย